สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบห้า ของน้องแล้วนะคะ ก็มีพระเครื่องนะคะมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่ราคา สองร้อย บาทขึ้นไปเลยนะคะ พี่ๆสามารถเลือกดูเลือกชมจับคู่น้องมีลดราคาให้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ เริ่มที่พระปิดตานะคะ เริ่มที่พระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พระปิดตานะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูให้ชมทุกด้านเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ องค์นี้องค์ละสองร้อยบาทนะคะ ดูเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สามนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละสองร้อยบาทนะคะ ด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ ตาปั๊มจางๆสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่สี่นะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ มีเส้นมวลสาร เส้นเกษาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าเหมือนแบบพวกกระดูกผีอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นชื่อพระนะคะ องค์นี้รายการที่หกนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาท รายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอไหมคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เนี่ยองค์นี้เลย ส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ พระสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวย ด้านหลังบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ องค์ละสองร้อยบาทรายการที่แปดนะคะ เป็นพระปกโพนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระขี่ไก่นะคะ เป็นพระขี่ไก่นะคะ รูปทรงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องก็ไม่รู้จักนะคะ พี่ๆลองรับดูรับชมนะคะ องค์นี้ราคาสองร้อยบาทรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบนะคะ หลวงปู่มหาศิลารุ่นปลดหนี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระผงนะคะ พระปิดตานะคะ ปลดหนี้ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้พร้อมกรอบสวยๆสามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ดูเนื้อผิวดูเนื้อมวลสารได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนพี่ๆก็แจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารนะคะ มีเนื้อมวลสารโรยอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโย องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะคะ ก็สามารถทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้จะมีความเนื้อผิวออกสีอมเหลืองๆนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จมีเนื้อโรยมวลสารนะคะ มีพระสมเด็จมีเนื้อโรยมวลสารนะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกัน เป็นงานเลี่ยมกันน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญรูปทรงกลมหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญละสามร้อยบาทพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อไปนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกนะคะ เหรียญทรงสี่เหลี่ยมหลวงพ่อไปนะคะ องค์ละ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้รายการที่สิบแปดนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเก้านะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เป็นรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นเหรียญทรงเหมือนคล้ายๆทรงพวก พัดยศอะไรอย่างนี้เลยนะคะ พี่เนี่ยเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ สามร้อยบาท ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้รายการที่ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รุ่นสมปรารถนารวยหมื่นล้านนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาอันนี้จะมีกรอบใส่ให้ด้วยนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้ราคาสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะคะ ด้านหลังมีรูปพัดยศนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมาปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ราคาเหรียญนี้นะคะที่สามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ วัดเจริญราษฎร์บำรุง รุ่นสุขใจนะคะ รุ่นสุขใจนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ราคาเหรียญละสามร้อยบาทนะคะ ราคาเหรียญละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ รุ่นหนึ่งเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ วัดเฉลิมราชนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า รายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์ละสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกเป็นพระรีรายย่อนะคะ เป็นพระรีรายย่อนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ ราคาองค์ละสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวตัวยันอักขระคมชัดนูนขึ้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้า รายการที่ยี่สิบแปด ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้านะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาทนะคะ องค์นี้ราคาองค์ละสามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นหลวงปู่หลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดโบสถ์โพธิ์ทองนะคะ เพชรบูรณ์นะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเนื้อไม้แกะนะคะ เป็นเนื้อไม้แกะพระปิดตานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อไม้แกะแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสอง รายการที่สามสิบสอง เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสอง เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสี่ร้อยบาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคาองค์ละสี่ร้อยบาท เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสาม องค์นี้ไม่ทราบชื่อพระนะคะ รูปทรงคล้ายๆพระสังฆจายนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสาม ราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะ องค์นี้ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่องค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า นะคะรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ รายการที่ สามสิบห้า ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ก็ลองรับดูรับชมนะคะ องค์นี้ก็ไม่ทราบชื่อพระนะคะ รายการที่ สามสิบห้า ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินรายการที่ สามสิบหก นะคะ ราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ราคาองค์ละ สี่ร้อย บาท รายการที่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระ เป็นพระหน้าเงินนะคะ ด้านหลังเป็นเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ราคาที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ พุทธซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นเจดีย์นะคะ องค์นี้ปี สองห้าศูนย์เก้า นะคะ ราคาเหรียญละ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ สามสิบเก้า ราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการที่ สี่สิบ นะคะ เป็นพระหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ เหรียญนี้ สี่ร้อย บาทนะคะ พระหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญนี้ สี่ร้อย บาทนะคะ ราคา สี่ร้อย บาท รายการที่ สี่สิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้ เนื้อผิวสวยๆ เก็บเลี่ยมผิวให้นะคะ ใส่กรอบยกซุ้มแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ราคา สี่ร้อย บาท รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นเนื้อแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบสอง ราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันเลยนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันเลยนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ราคาองค์ละ สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิ สิบสี่นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผิวสีขาวๆนะคะ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ราคาเหรียญละ สี่ร้อย บาทเหมือนกันเลยนะคะ ราคาเหรียญละ สี่ร้อย บาทเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์นี้นะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีรอยจานนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี สองห้าสี่สาม นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี สองห้าสี่สาม เลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวให้นะคะ องค์นี้ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เอ้ย รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พร้อมสิงแกะแบบนี้เลยนะคะ พร้อมสิงแกะแบบนี้เลยนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ เปิดแบ่งปันไว้ที่ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ เนี่ยเป็นเหรียญแบบว่าสาม เขาเรียกว่า สามองค์แบบนี้เลยนะคะ พี่แต่เป็นองค์เดียวนะ แต่เป็นแบบ เป็นเหมือนติดกันเลยนะคะ แล้วก็มีองค์นี้อีกหนึ่งองค์นะคะ ราคาเปิดแบ่งปันไว้ที่ ห้าร้อย บาทเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะ มีต่อโค้ดวัดนะคะ มีต่อโค้ดวัดนะคะ แล้วก็ แค่นี้นะคะ มีต่อโค้ดวัดแค่นี้นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการชิ้นนี้ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ชิ้นนี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ราคา สี่ร้อย บาทนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ นี่เผื่อพี่ๆสอบถามนะ เดี๋ยวเอามาขออนุญาตโชว์นะคะ ขออนุญาตโชว์นะคะ เป็นงานไม้แกะนะคะ เป็นงานไม้แกะด้านใต้ฐานมีรอยจานนะคะ นี่วางแบบว่าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนุมานนอนนะคะ รูปทรงสวยนะคะ พี่รูปทรงสวยนะ แล้วก็มีองค์นี้ องค์นี้เป็นงานไม้แกะเหมือนกันนะคะ เป็นงานไม้แกะหนุมานนะคะ นี่นะดูหน้าตานะคะ มีสององค์นะ อันนี้องค์นี้ดูน่ารัก แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งจะดูดุดันนะคะ นี่มีองค์นี้นะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้จะเป็นงานไม้แกะนะคะ อันนี้จะเป็นงานไม้แกะนะคะ มีราคานะคะ มีราคาแบ่งปันนะคะพี่ ด้านใต้ฐานเดี๋ยวจะมีรอยรอยจานนะคะ แล้วก็มีนางกวักนะคะพี่ นางกวักนะคะ นางกวักเรียกทรัพย์แบบนี้เลยนะคะ นางกวักเรียกทรัพย์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ สวยๆนะคะ เป็นงานไม้แกะนะ น่าจะเป็นพวกไม้แบบ ไม้ศักดิ์สิทธิ์อะพี่ แล้วก็ถ้าหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินยังมีแบ่งปันอยู่อีกหนึ่งองค์นะคะ หลวงพ่อเงินน้องยังมีแบ่งปันอยู่อีกหนึ่งองค์นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินขนาดบูชาได้เลยนะคะ นี่ น้องมีมาสององค์นะคะ มีองค์เล็กกับองค์ใหญ่นะคะ มีองค์เล็กกับองค์ใหญ่นะคะ นี่ถ้าองค์ใหญ่นี้ราคาก็ไม่ถึงหนึ่งพันนะคะพี่นะ ถ้าสนใจนะคะ จะมีองค์ใหญ่นะคะ นี่องค์ใหญ่เลยนะคะ น่าจะเป็นพวกต้นไม้ต้นโพอะไรแบบนี้นะคะพี่ เอาที่ชอบนะคะ อันนี้ก็เปิด เปิด เขาเรียกว่าแบ่งปันกันชมนะคะพี่นะ ก็มีราคาอยู่นะคะ ถ้าพี่ชอบนะคะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินองค์เล็กนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินองค์เล็กนะคะ จะมีรอยจานนะคะพี่ จะมีรอยจานนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการได้เลยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ